อ้าว ตั้งเลยนี่ มาส้อนกุ้งกะถ่ายเลยได้ ถ่ายด้วยข่อยก่อน
อ้าว
นี่ ส้อนกุ้ง รอเบิ่งเด้
จะได้จักโต
เจ้าน่ะ ถ่ายไปพุ้น ข่อยสิมา
เออ เข้าใจแล้วแหละ
ไป ไป เกิดมา สอนเบิ่ง
สองพ่อลูกส้อนกุ้ง
อยู่หั่นแหละ ถ่ายอยู่หั่นแหละ ที่ขึ้นมา ได้ปลายัง ขึ้นแหนะ
บรรยากาศบ้านนอกพี่น้องเอ้ย มาส้อนกุ้ง ก้อยกุ้งมื้อแลงนี่ คือสิลงไกลแท้อ้าย ลงเพียงนั้นแหละก็ได้ ว้าว ผักบางคม เอาลงให้มันเลิก เอาลงมันจำเด้อ จำดินเด้อ บ่จำดินบ่ได้ได้ ลงจำดินโลด
โดย โดย โดย
อย่าเงื้งขึ้นอันนั้นน่ะ อย่าเงื้งหลาย
หลายเลยเด้อ โอ้ เหยียบปะ
เหยียบกะอย่ามันนะ บ่เอา เอาแต่กุ้งนะ เจ้าอย่าเงื้งขึ้นหลายอ้าย เจ้าอย่าเงื้งขึ้นหลาย เออ นอน
สวด สวด แน่นอน
หลายบ่กุ้งนะ
โอ้โห เงื้งขึ้นได้ไหม มันออกนะ เออ ปลากุ้งหลายอีหลีได๋
ปานนั้นท้าวอ้อยว่า เว้ย บ่ได้ มันสิได้หยัง คงบ่ทักอันอยู่ในแคมส่งก็บ่เปียก
ขนาดเขาเหยียบแล้วนี่ พุ้นน่ะ เต็มแยงอยู่ เออ เอาขึ้น เอาขึ้น ยก ยกขึ้น เออ ป๊าด หลายอีหลี
เขาบอกเอาหลายๆ โอ้ย ถ่ายแล้วเนาะ เอ้ย น้ำเพียงคอเท่ากี่แก้ว
เกิดมาเป็นลูกสาว เอาขึ้น เอาขึ้น โอ้ ขึ้น เออ โอ้ หลายอีหลี มาเบิ่ง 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 คุณ ปลา โอ้โอ้ตะแกโอ้โห
ป้า
อ่ะยกยกยกเขาละยกขึ้น
บ่น่าเอาข้าวมาพี่หอดพี่แล้ว
ยกยก
บ้าแต่ที่สิสอนมาหอดพี่ มันแล่นเลย
ปลาว่ะ ที่ไหนวะ
ล่างดีๆ
ล่างก็โอ้โอ้นะลง
แต่ที่สิสอนขึ้นมาพี่มันก็แล่นขึ้นพี่ละกุ้ง
เอาลงต่ำโพดโอ้นะ
ล่างดีๆล่างบ่เป็นแต่บ่พอลูกคนนี้เนี่ยเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดแนวนี้ฮอนแนวนี้แนวนี้ เออ ดึงหาเจ้าหาข่อย ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้แต่ปลาซิว ปลาใหญ่มันโดด หาถ่ายเขาเบิ่ง หาเห็นบ่
ใครจะเบิ่ง นี่บ่กุ้งนั่น
เบิ่งสิตักมา
มา มึงบ่เอาถ้วยมา
อะไรเขาส่ง
อุ้ยกุ้ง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 
กุ้งปลาซิว มีกุ้งซะ นี่อยู่
ไปสอนใหม่ บาทหนึ่ง
ครับบอลหรือว่า ดีโดมัน
บอกไปเดี๋ยวหลาย มีบ่กุ้งนั่นอยู่นะฮะ
ไม่มีปลาโดด ใส่ปลาเลยได้ พอแล้วเฮ้ยคิดไปเลยคิดแล้ว เอาไปไหม
ลงไปอีกแล้ว พอบ่
มันต้องทันแล้วมันถึงที่ดินเด่นบ่
4 นาที ซ้อนอย่าซ้อนยาวปานใด เอาไปขึ้นพุ่นบ่
ว่าจริงโง่มาทำเก่าไปแล้วไปขึ้นข้างหน้า
แล้วก็งูแหละงูได้แหละงูนี่มาขึ้นในหมองแหลมๆนี่ งูโลด